Hi, good morning, good afternoon, good evening และ good night <laughs> ก็ไม่รู้ว่าเด็กๆจะมาดูคลิปพี่ทองดีตอนไหน ก็ทักทายกันไปก่อนทุกเวลาเลยก็แล้วกันอ่ะคลิปนี้ไปเดินตลาดนัดมา เจอของที่ น่าสนใจอ่ะ <laughs> ก็เลยซื้อมา นี่ เลโก้สปินเนอร์ จริงๆอ่ะไม่ใช่เลโก้หรอก เลเล่เลเล่ <laughs> พี่จีนของพี่จีนเขาเนี่ยทำเหมือนเขาหมดละอ่ะนี่น่าสนใจดี เป็นสปินเนอร์แบบที่ เราต้องต่อเองอะ ลองมาต่อกันดูเลยดีกว่ามา อ่ะนี่ พี่ทองดีซื้อมาจากตลาดนัดแถวบ้าน กล่องละ30 บาท แฮนด์สปินเนอร์ จากเลเล่เลเล่เลเล่ เปิดออกมาดู อ่ะอุปกรณ์ มีอยู่เท่านี้เฮ้ยมีแค่นี้แหละ30 บาท มีวิธีต่อไหมล่ะอ๋อนี่ไงวิธีต่อแกะเลยนะ ลองต่อเลย นี่ชิ้นส่วนมีอยู่เท่านี้ไม่กี่ชิ้น งงนะเนี่ย กดลงไปก่อน ฝั่งนี้ นี่อย่างนี้ แล้วก็อันนี้ก็ลงไปตรงนี้ ปิดไว้ นี่ ได้ละเป็นชิ้นส่วนอย่างนี้ แล้วก็เอาแกนนี้เสียบไปแป๊บแกนหมุนแป๊บนี่ แป๊บเป็นไงล่ะ ใส่อันนี้เข้าไป ใช่ไหม ใช่ไหม แล้วก็เฟืองอันเล็กเหรอ ถามใครล่ะ <laughs> ต่อเองอยู่คนเดียวไม่รู้จะถามใคร โอ้กระเด็นนะเก็บก่อน อ๋อนี่อีกอันโถ หาอยู่หาไม่เจอ อ่ะเอามา ลงไปนะ เล็งดีๆ โอ้ย กระเด็น อ้าวแล้วมันฝืดอย่างนี้เหรอเนี่ย <laughs> แล้วมันจะหมุนเลยไงอะเนี่ย สงสัยต้องเอาออกมาหน่อย แน่นเกินไป ถ้าเรากดแรงดันแรงมันก็จะแน่นไม่หมุนนะครับนี่หมุนละอ่ะ แน่เป็นไงได้ละ เสร็จแฮนด์สปินเนอร์ แป๊บ อ๋อ ป๊าบเป็นไงล่ะ หมุนได้แค่นี้แหละ แต่เราต่อเองไงเด็กๆดู ง่ายนะเด็กๆซื้อมาต่อเพลินๆเพื่อที่ฝึกสมองฝึกสมอง ง่ายมาก เด็กๆต่อ5 นาทีก็เสร็จแล้ว ง่ายสุดๆอ่ะนี่เสร็จแล้วที่2ป๊าบ ตอนนี้เราได้สปินเนอร์ เลเล่เลโก้ป๊าบ2 อันเนอะหมุนแป๊บ แป๊บว้าย แป๊บเป็นไงล่ะเสร็จแล้วเด็กๆง่ายมากเลยครับลองไปหาซื้อมาเล่นกันดูนะครับฝึกสมอง หมุนสิ หมุนสิ มันไม่ลื่นเหมือนสปินเนอร์จริงครับแต่ว่า เราได้ ใช้สมองใช้สมาธิในการต่อ เอาล่ะเสร็จแล้ว เอาล่ะนี่ไง เป็นไงสปินเนอร์ จากการต่อเอง เจอที่ไหนหาซื้อมาเล่นดูนะครับ เก็บเงินค่าขนมที่เหลือนะครับหยอดกระปุก และก็ไปซื้อมาเล่นดูนี่ ของเล่นน่ารักน่ารักนะครับฝึกสมาธิฝึกสมอง ไปหามาเล่นกันดูนะอ่ะพี่ทองดีไปละคลิปนี้ แล้วคลิปหน้ามาเล่นอะไรสนุกสนุกกันอีกนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย Goodbye ลืม